บราวนี่ชิ้นเล็ก3 บาทชิ้นใหญ่5 บาททำเองเลยค่ะ สนใจรับไปชิมดูก่อนได้นะคะ ดูก่อนได้นะคะบราวนี่ชิ้นเล็ก3 บาทชิ้นใหญ่5 บาททำเองเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปกติเราเจอกันบ่อยนะ ไม่เคยลงรายละเอียดเลย นะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามาขายบ่อยไหม
เริ่มขายบ่อยแล้วค่ะเพราะใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะ
อ๋อ ถ้าปิดเทอมคือจะขายบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วถามนิดนึง
ได้ค่ะ
เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ราชภัฏบางสมเด็จเลยค่ะ
อืม แล้วนี่ขายออนไลน์จริงจังยังครับเนี่ยตอนนี้
ตั้งใจว่าปิดเทอมจะเริ่มขายออนไลน์แล้วค่ะใช่ค่ะกำลังวางแผนใช่ค่ะ
ตั้งใจว่าปิดเทอม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็น้องจะขายจริงจังแล้วนะ มีเพจไหม หรือว่าซื้อในไหนได้ สั่งในไหนได้
ตอนนี้ยังไม่มีเพจค่ะ แต่ว่าติดต่อเบอร์โทรได้ค่ะ
เบอร์โทรเห็นมี IG ด้วยนี่ครับ
<laughs> ก็มีค่ะ
ให้คนอื่นรู้ได้ไหม เปิดวาร์ปไหม
ก็เปิดวาร์ปได้ค่ะ
วาร์ปอะไรบอกมาเลย
โอเคค่ะก็ @pinkypink_0505 ค่ะ
โอเค ทุกคนเอาไปแล้วก็ถ้าทักเนี่ย ซื้อของนะครับ อย่าทักเล่นนะ โอเค
<laughs> ค่ะได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมลืมถามเลยวันนี้มียังไงครับบ้างครับ
อ๋อ วันนี้นะคะเราจะขายบราวนี่ค่ะ เป็นมินิบราวนี่ชิ้นเล็ก3 บาทเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นใหญ่5 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นบราวนี่เนื้อหนึบเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนื้อหนึบนะคะ ยิ่งแช่ตู้เย็นยิ่งอร่อยค่ะทำจากช็อกโกแลตแท้ๆเลยนะคะ
โอเค ถ้าใครอยากรับเยอะๆไปขายมีไหม
คะ
ถ้าใครอยากรับเยอะๆไปขายมีไหม มีจำนวนไหม
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
โอเค ไปคุยกันเองนะครับผมเป็นตัวกลางเท่านั้นเอง ขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ